สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกันแบบว่าหน้าสดหน้าสดมากๆเลยนะคะเพิ่งแบบ ตื่นนอนเลยคือว่านะคะเนี่ยมีหลังไมค์อ่ะเข้ามาถามไมค์นะคะเยอะมากๆเลยค่ะว่าพี่ไมค์น้องไมค์ใช้อะไรทำไมถึงแบบหน้าใสมากเนี่ยหน้าไม่มีสิวเลยนะคะพอดีว่าวันนี้เนาะไมค์จะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่า ใช้อะไรล้างหน้านะคะถึงแบบหน้าใสเนาะพอดีว่านะคะตอนนี้นะคะมาใช้นะคะเป็นสบู่นะคะล้างหน้านะคะที่ใช้เป็นประจำเลยทุกเช้าเย็นนะคะตัวนี้นั่นเอง นี่นะคะกล่องสีชมพูแบบนี้นะคะ ชื่อว่าไลลาคอลลาเจนโกนะคะซึ่งเป็นสบู่ทองคำคอลลาเจนนะคะตัวนี้นะคะช่วยทำให้หน้าขาวกระจ่างใสลดริ้วรอยแล้วก็ ผลัดเซลล์ผิวเก่าแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะใช้เป็นประจำเลยทุกเช้าเย็นนะคะก็ตัวนี้เนาะก็จะมาช่วยแบบว่าทำให้หน้าของเรานะคะไม่มีสิวแล้วก็ขาวไม่มีริ้วรอยเลยเนาะก็วันนี้มาจะมานี่รีวิวให้ดูนะคะ นี่เป็นรูปร่างหน้าตานะคะนี่แกะใช้แล้วเนาะอันนี้เป็นรูปร่างหน้าตานะคะของสบู่ ทองคำคอลลาเจนนะคะที่มายใช้อยู่มันมีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยแล้วก็มีทองคำด้วยนะคะก็ช่วยทำให้หน้าขาวใสบิงเนาะอ่ะอันนี้เดี๋ยวมายจะมารีวิวให้ดูนะคะก่อนอื่นเลยก็ <coughs> ล้างหน้านะคะนี่หน้าแบบเปียกๆหน้าเปียกแล้วแล้วก็ นี่ใช้สบู่นะ ให้แบบ เป็นฟองนะคะแบบนี้ ถูถูถู ให้สบู่เป็นฟองนะ ล้างนิดนึง <coughs> แล้วก็ นี่เลย ล้างหน้านะคะ หอมมากเลยนะคะสบู่นี้มีกลิ่นอ่อนๆ แล้วก็ถู นุ่มมากเลยอะสบู่อะ นี่ นะคะบอกเลยว่าตัวนี้แบบสำหรับคนที่แบบ มี จุดด่างดำนะคะเป็นสิวเยอะๆตัวนี้ช่วยได้แบบ เยอะมากเลยพี่นะ นี่ แล้วก็ แล้ว ล้างออกนะคะ เลยเห็นไหมใสไหม นะคะก็ ถ้า ใครอยากหน้าใสไร้สิวเนาะประมาณเนี้ยก็ลองใช้กันได้นะคะกับสบู่ไลลาทองคำคอลลาเจนโกตัวนี้เนาะก็ละ200 บาทนะคะใครสนใจก็เดี๋ยว นี่สั่งกันได้ที่เลยนะคะ